อีวานอสกี้ร่วมกับ GTA ภูมิใจเสนอ The Comedy Show นักป่าแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ สวัสดีครับโรเทเวอร์ตอนนี้มีกับเพื่อนผม เนี่ยนะครับไมเคิลใช่ครับวันนี้จะมาล่าสัตว์ในการใช้คืออาละวาดหน่อยนะครับเฮ้ยกวางด้านหลัง ไปด้านหลังไปโอเคแล้วนะครับเราไปด้านหลังไป เดินตามเรามา อยู่ด้านไหนไอ้กวาง อยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม โอเค งั้นไอ้เคิลขอยิงก่อนนะโอเคเราต้องตามเวอร์ไป เอาละเจ๊กได้ว้าว แต่ว่าเอ้ยไม่ได้แต่ว่าจะตายนะเพื่อกันจะเพิ่งตาย ตายไปเนี่ย โหเรียกเดินพยาบาลก่อนฮัลโหลครับพยาบาลใช่ไหมครับ อ๋อเจอแค่ไหนเฟกินรถพยาบาลผู้กู้ภัยมาแล้วเพื่อในการเสียเวลาผู้ภัยครับผมแล้วทำไมตาลายวะเอ้ยนักก่อนเอ้ยเซรเซ เอ้ยแล้วขับรถได้ยังไงวะเนี่ย ดูตาลายต้องเหมือนเมามาแล้วครับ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  รู้สึกว่า เทเวอร์นั่นตายไปแล้ว เขาถูกว่าเราจัดงานศพสักหน่อยได้ไหม เฮ้ยงานสเตียเหรอโอ้ my god นี่มันตัวอะไรเนี่ยนะ ผีแล้วเข้าสิง คือว่าหนีดีกว่าไม่ได้อยู่แล้วไปแล้ว คือเราไม่เข้าใจนะมันคืออะไรเอ้ยแต่ว่าเราเองยังไม่อะไรกันเองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวความเดี๋ยวเพิ่งอะไรก่อนนะ เรากระทืบมันเลย ปากดีแต่มันได้กินเราใช่ไหม ถึงพนันตายเดี๋ยวเราเป็นความขี้แหละ เอ้ยเทเวอร์จะมาไปไหนก็มารับก่อนมารับก่อนได้ป่ะเดี๋ยวตอนนั้นแหละไม่ต้องมาตามมาโอ้ my god มาตามมาเข้าแล้วเร็ว ไอ้หมาพยาบาลเนี่ยอ้วก อะไรวะจะกลับไปได้
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมคือใคร ผมเองนิโก้เฮ้ยมาหล่อชะมัดอะรถคันนี้สีเหลือง ว้าว
นะเหยียบแม่ง
<coughs> โอ้โหถึงหล่อเหยียบเหยียบต้องขยี้ให้แบนเหมือนขี้เอาไว้ไหลไปกับน้ำไม่ต้องลุกมึงอะ เอ้าเป็นไงไมเคิลน่ะเป็นไงหัวเริ่มบวมยังเจ็บตรงไหนไหมครับ
ไอ้ป้ามันเจ็บดิมาส่งโรงพยาบาลหน่อย
ขอมาอีกก็จัดไปครับเพื่อน ต้อง burn ยาง burn baby burn ไปแล้ว นี่ไมเคิลสนใจไปโยนโบไหมเพื่อน อยู่ข้างหลังรถเนี่ย แต่มองดีๆนะมึงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
หือ ไอ้นิโก้ไอ้พูดว่าอะไรนะ
สนใจไปกินตีมห้องพี่วิจารน้อง
ไอ้ที่นิโก้พูดมาก็คือเพื่ออะไรของมันเนี่ยโลกมาดีกว่านะมันต้องมาโชว์สาวๆเซ็กซี่เหรอบ้าไปเนี่ยโอ้ย ไอ้นิโก้ไอ้หมาจรจัดไอ้เก้ว่าจะมาเอาไปสอนสาวแล้วเลยวะ ไอ้นิโก้มึงตอนเลยไปจับโนมาแซ่ใครวะเฮ้ยไอ้เทว เฮ้ยต่อตายไปดีกว่า เฮ้ยไอ้หมาฉี่ไอ้สเตย์ไปไหน โอ้ย ไอ้เจเวอร์ไอ้หมีหมาไอ้ส้นตีไอ้หมากระจอกไอ้ขวาโคกไอ้ผีไอ้มาวะใครด่าเราเมื่อกี้ไอ้ นี่ใช่ไหมเฮ้ยไอ้มาไม่อยู่แล้วปีละจอกอาจารย์
เฮ้ยความรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งตามกูมา สงสัยกูจะคิดไปเอง
โอ้
เฮ้ย
อ๋อตาย
อ๋อหมาวิ่งตามนี่กูคิดไปไกลว่ะ
เฮ้ยแกไอ้นี่ก็ เอ็ง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
กูดูหันมาดูกระจกเอ้าเฮียไอ้เฮียเทเวอร์แม่งวิ่งตามมา
ไหน อืม
อย่า
เอ็ง
เอ้ยเสียงหลง
ไปไหน
เสียงกูเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ไปไหน
อย่า
ไปไหน
อย่า ว้าว กูไม่เป็นไร ปากมันไม่เป็นไรแต่กูนี่มันนอนข้างถนนเลยครับ
คือมันลำบากกูไงที่กูพามาส่งเนี่ยไอ้สัตว์
ยังไงก็รถเอาไปซ่อมก่อนนะเดี๋ยวค่อยคืน ขอบคุณที่ต้นฉบับจากวานอสกี้ขอบคุณนักพากย์จาก mr.kyoro danger อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมและวานอสกี้และ mr.kyoro danger ด้วยนะครับ